สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ ได้ส่องหลวงพ่อเงินของน้องนะครับผม เอามาศึกษานะครับ แต่ถ้าท่านใดเห็นองค์นี้แล้วชอบก็ ทักมาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ นี่คือเนื้อ ของ หลวงพ่อเงินนะครับด้านหลัง ให้ท่านผู้ชมชมไปก่อนนะครับ นี่นะครับ เนื้อดูกระแสโลหะนะครับผม นี่คือกระแสโลหะ ที่ด้านหลัง นี้ใช้จีวรด้านหลังนะครับ นี่นะครับ น้องก็ ถ้าราคาโดนใจก็ปล่อยนะครับผม ตรงนี้ เดี๋ยวมาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้า จะขยายไม่ค่อยได้เพราะพระยังไม่ได้ล้างนะครับ นี่ครับผม หน้าตาของ หลวงพ่อเงินนะครับ ตรงนี้ ด้านหน้า